ถ้าเกิดใครเจอวิดีโอนี้นะครับ บอกด้วยว่าผมรักครอบครัวผมมาก ผมคงไม่รอดแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว10 Cloverfield Lane หนังเรื่องนี้นำแสดงโดยนักแสดงแค่ 3 คนนะครับ ก็คือ Mary Elizabeth Winstead John Goodman แล้วก็ John Gallagher Jr. นะฮะ กำกับโดย Dan Trachtenberg ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังเรื่องยาวเรื่องแรกของเขาเลยนะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเคยดูหนังสั้นของเขานะครับที่ชื่อว่า Portal No Escape เนี่ยก็คงจะรู้แล้วว่าอันนั้นน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาได้กำกับหนังเรื่องนี้เลยทีเดียว ถ้าเกิดใครไม่เคยดูนะครับผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลยลองไปดูกันนะครับเพราะผมชอบมากๆ ก่อนจะไปเริ่มต้นกันนะครับผมต้องบอกก่อนว่าในวิดีโอนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงโครงสร้างของหนังในภาพรวมนะฮะถ้าเกิดใครดู trailer แล้วแบบยังไม่รู้ว่าหนังมันเป็นอะไรเราไม่อยากรู้อะไรสักอย่างเนี่ยผมขอแนะนำให้ไปดูหนังเลยนะครับแล้วค่อยกลับมาดูรีวิวทีหลัง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสเนี่ยก็เชิญดูต่อไปได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง spoil เพราะว่าผมจะไม่พูดอะไรเกี่ยวข้องกับส่วนสำคัญของหนังอยู่แล้ว ว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับผมสำหรับพล็อตเรื่องของ 10 Cloverfield Lane นะครับก็คือมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับที่ชื่อว่ามิเชล วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำนะฮะทีนี้เนี่ยพอเขาตื่นขึ้นมาอีกทีนะครับเขาก็พบว่าเขามาอยู่ในหลุมหลบภัยกับผู้ชายอีก 2 คนครับก็คือฮาวเวิร์ดแล้วก็เอมเมตนั่นเองนะฮะซึ่งฮาวเวิร์ดเนี่ยบอกกับมิเชลว่าข้างบนดินน่ะกำลังเกิดเหตุร้ายๆอะไรมากมายเลยมีการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์อากาศไม่สามารถหายใจได้ พวกเราไม่สามารถไปไหนได้นอกจากอยู่ในบังเกอร์นี้นะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยมิเชลก็เหมือนกับว่าต้องพยายามสืบค้นแล้วก็พยายามจะดูว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ๆ มันเป็นยังไงแน่ แล้วตกลงข้างนอกเนี่ยมันอันตรายจริงๆไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องไปติดตามกันเองในหนังนะฮะ อย่างแรกที่ผมต้องพูดถึงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับก็คือมันไม่ได้เป็นหนังภาคต่อหรือว่า spin-off ของ Cloverfield ภาคแรกแบบจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะเข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะครับอย่าหวังว่าจะได้เห็นอะไรที่มันตูมตามมี CGI ระเบิดระเบ้ออะไรเงี้ย เพราะว่าคุณจะผิดหวังแน่นอนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังสไตล์ thriller ในที่แคบที่แบบว่าเน้นจากอารมณ์แล้วก็การกระทำของตัวละครให้เรารู้สึกกดดันอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยน่าจะสนุกกับหนังมากกว่านะครับ คือถ้าเกิดมองจากที่มันเป็นอยู่นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าหนังเรื่อง 10 Cloverfield Lane เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะ คือตัวบทเนี่ยมันดูฉลาดแล้วมันก็ดูแบบน่าสนใจตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในหนังทั้งเรื่องเนี่ยจะอยู่ในสถานที่แคบๆกับตัวละครแค่ 3 ตัวนะครับ แต่ผมมองว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าเบื่อในหนังเรื่องนี้เลยนะ คือทุกส่วนเนี่ยมันมีเหตุผลในการทำอยู่ แล้วก็แบบมันเหมือนมีความกดดันมีความเครียดอะไรที่เราเห็นอยู่บนจอแล้วแบบเรารู้สึกไม่โอเคอะทำให้แบบมันอินไง คือมันดูแล้วมันเหมือนกับว่าเราอยู่ในบังเกอร์นั้นด้วยจริงๆอะครับ แล้วมันก็ทำให้แบบเอาจริงๆนะพอผมดูไปสักพักเนี่ยผมลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Cloverfield คือผมรู้สึกสนใจกับตัวละคร 3 ตัวนั้นมากๆ จนผมแบบไม่ได้หวังว่าจะได้เห็นสัตว์ประหลาดอะไรอย่างนี้เลยอะพูดถึงสัตว์ประหลาดนะครับหลายๆคนก็อาจจะถามผมนะว่า แล้วตกลงในหนังเรื่องนี้มีหรือเปล่าอะไรที่แบบมันเวอร์เวอร์แบบหนังเรื่อง Cloverfield เนี่ย ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่แย่ที่สุดของหนังเรื่องนี้แล้วนะ เพราะว่ามันดูโดดออกจากโทนส่วนอื่นๆของหนังนะครับ แล้วก็แบบมันมาจากไหนก็ไม่รู้อะคือความรู้สึกของผมเนี่ยคือหนังเรื่องนี้มันเจ๋งได้ด้วยตัวมันเองนะครับ แล้วส่วนที่tie-in เข้ากับ Cloverfield เนี่ยเป็นอะไรที่แบบทำให้ดึงหนังเรื่องนี้ลงด้วยซ้ำอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ผมไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะว่าผมเข้าไปดู 10 Cloverfield Lane แล้วผมบ่นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Cloverfield อะคือมันไม่ควรจะเกิดขึ้นใช่ไหมแต่แบบมันคือความจริงนะครับสำหรับในส่วนของทางด้านการแสดงนะครับ นักแสดงทุกคนทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลย คือแบบมีแค่ 3 คนก็จริงอะแต่ว่าสามารถแบกหนังทั้งเรื่องให้ดูน่าสนใจได้ตลอดเวลาเลยนะครับ John Goodman ในบทฮาวเวิร์ดเนี่ยผมมองว่าทำออกมาได้ดีมากถึงขั้นที่เรียกว่า ถ้าเกิดแบบหนังมันเป็นสไตล์ออสการ์อะไรหน่อยนะ อาจจะได้ชิงเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ย John Goodman เล่นออกมาในลักษณะที่เรียกว่าแบบดูไม่น่าไว้ใจแล้วก็แบบดูแบบน่าขนลุกอะ่ะ คือมันแบบเป็นตัวละครที่แบบเราดูแล้วเรารู้สึกกลัวยังไงไม่รู้นะ ส่วน Mary Elizabeth Winstead นะครับ ผมมองว่าอาจจะทำได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย ผมมีความรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เราดูแล้วเราเอาใจช่วยนะครับ แล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามันโง่หรือมันแบบน่ารำคาญอะไรเหมือนในหนังแบบพวก thriller หนังเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ย ส่วน John Gallagher Jr. นะครับ แม้ว่าบทจะไม่ได้เยอะเท่ากับอีก 2 คน แต่ว่าก็ทำออกมาได้ดีมากๆในส่วนที่ตัวเองได้รับนะครับ ในส่วนของทางด้านเทคนิคนะครับ ผมมองว่าการตัดต่อและการถ่ายภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยนะ คือพอเราดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกถึงความแคบความอับความไม่น่าอยู่ของบังเกอร์นั้นน่ะ และแบบเวลาตัวละครเราเจออะไรแบบที่มันต้องลุ้นๆเนี่ย เราก็แบบรู้สึกตามตัวละครเลยอะคือมันแบบมันทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เด่นเนี่ยก็คือ sound mixing ของหนังเรื่องนี้ครับ คือแบบเวลามีเสียงอะไรที่แบบมี impact กับคนดูเยอะๆเนี่ยมันจะแบบปั้งแล้วแบบปั้งจริงๆอะคือเราดูแล้วเราแบบ มันจะแบบไม่รู้อะมันรู้สึกแบบอินมากเลยอะคือผมรู้สึกว่า sound mixing หนังเรื่องนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ คือตอนที่ผมดูเนี่ยผมแบบใจเต้นปุบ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 เลยอะคือแบบด้านเทคนิคนี่เรียกว่าแบบเหมาะกับหนังเรื่องนี้มากๆเลยครับ สรุปแล้วในภาพรวมนะครับ หนังเรื่อง 10 Cloverfield Lane เนี่ยเป็นหนัง thriller ในที่แคบที่ทำออกมาได้สนุกมากๆนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปสนใจว่ามันชื่อ Cloverfield เนี่ย เราก็จะดูหนังเรื่องนี้อย่างมีความสุขแล้วก็แบบลุ้นมากอ่ะคือลุ้นทั้งเรื่องจริงๆนะครับ การแสดงเทคนิคการกำกับทุกอย่างออกมาดีหมดนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเกี่ยวข้องกับ Cloverfield เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะขอบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่อง 10 Cloverfield Lane เนี่ยไปดูตั๋วราคาเต็มยังไงก็ไม่เสียดายตังค์แน่นอนครับผม ก่อนจะจบวิดีโอนี้ไปนะครับ ผมก็ขอประกาศนิดนึงนะครับว่าผมจะมีทำรีวิว Man of Steel เป็นการต้อนรับ Batman v Superman Dawn of Justice นะครับ ซึ่งน่าจะเสร็จภายในวันพุธนะฮะ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผม ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย